สูงนะตอนเนี้ยโดน cancel เยอะมากค่ะโรงแรมสูงนะคะ โดน cancel เยอะมากค่ะมันก็เลยมันมันส่งผลกระทบแน่นอนหนู แล้วก็มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างจาก การท่องเที่ยวด้วยนะอะไรต่ออะไรด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพวกเราไม่อยากให้ในประเทศไทยอ่ะ อ่าเศรษฐกิจตกต่ำอย่าโพสต์เรื่องราวของพวกนี้ ตอนนี้ให้ร่วมมือร่วมใจกันโพสต์เรื่องราวของความสุขโพสต์เทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง อย่าลืมนะว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยพวก คนทั่วโลกอยากมาสงกรานต์ที่ประเทศไทย ตั๋วเครื่องบินสายการบินคือแบบมันจะแน่นจนแบบไม่มีเลยอ่ะมันไม่มันไม่มีโรงแรมไม่มีเลยมันจะแน่นหมดเลยสงกรานต์เพราะว่ามันเป็น festival ที่สนุกที่สุดบนโลกใบนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดและสนุกที่สุดบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยมัวแต่ไปโพสต์ตึกโครงเคงตึกภาพคนเหล่านั้นที่จะมาบางทีเขาเขาจะกลัว อย่าไปโพสต์ถ้าใครอยากช่วยทำให้ประเทศไทยอ่ะแบบดีขึ้นน่ะ ดีขึ้นน่ะ after shock เนี่ยมันจะต้องเป็น after สุขจนมีมีความสุขจนว้าวจนช็อกไปเลยว่าประเทศไทยมีอาหารการกินขนาดไหนมีประเพณีมี festival มีรอยยิ้มมีอะไรต่ออะไรที่มันสวยงามขนาดไหนมันจะต้องโพสต์อย่างนี้ ไม่ใช่ไปโพสต์เรื่องราวที่มันน่ากลัวช่วยกัน อืม ต้องมันจริงๆมันต้องช่วยกันแบบนี้เลยเพราะว่านะตอนนี้ถ้าเราไปพูดอย่างนั้นไปโพสต์อย่างนั้นนะมันไม่ดี ถ้าไปโพสต์อย่างนั้นพูดจริงๆนะมันมันมันไม่ดี ไปโพสต์ทำลายบางคนไม่คิดว่าโพสต์ทำลายโพสต์แบบนี้เพื่อเพื่อให้คนมาสนใจในในในช่องทางของตัวเองพอโพสต์เสร็จปุ๊บปรากฏว่าเอ้ยบางคนแชร์ไปบางคนแชร์ไปต่างประเทศแล้วถ้าคนต่างประเทศเห็นนะเขาจะยกเลิกรู้ไหมว่าเงินรายได้หลักๆของประเทศไทยคือเงินของการท่องเที่ยว เงินของการท่องเที่ยวเคสนี้เป็นเคสใหญ่นะหนูเพราะมันเกิดก่อนจังหวะที่คนจะต้องจองตั๋วจองโรงแรมสงกรานต์มาประเทศไทยจองเครื่องบินสรุปแล้วมันกลายเป็นแบบเฮ้ยแบบนี้อ่ะ มันต้องช่วยกันจริงๆคนละไม้ละมือเลยอย่า อย่าทำแบบอย่าทำแบบคิดไม่ถึง คิดหน้าคิดหลังก่อนโพสต์ไปอ่ะเธอเห็นไหมฉันไม่โพสต์อะไรนะ ไม่โพสต์เพราะว่ามันผ่านไปแล้วแล้วก็ การที่อะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านไปแล้วอะมันเราจะนั่งมัวไปนั่งยึดติดกับเหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้วมันทีบางทีมันไม่ได้อะ ก็มันผ่านไปแล้วอะ แล้วเราจะไปอะไรอะ ใช่ไหมมันต้องเดินหน้า ถ้ามันไม่เดินหน้าแล้วจะทำยังไงคนอะต้องเดินหน้าสิ มันต้องเดินหน้าไปไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ผ่านไปแล้วแล้วก็มนุษย์เนี่ยถ้ามันอยู่มันมันถึงเวลาของมันน่ะ มันจะมีเวลาของมันไปอยู่ตรงไหนมันก็มีเวลาของมันอย่าไปคิดเยอะ ถูกไหมเธอเธอว่าฉันพูดถูกไหม ถูกไหม อยู่ตรงไหนก็ถ้าถ้าถึงเวลามันก็ถึงเวลาของมัน ถ้าถึงเวลาคือถึงเวลา มันมันเราก็ต้องเราต้องคิดประมาณหนึ่งเพราะว่าณตอนเนี้ยณตอนนี้ทุกคนต้องช่วยกันโพสต์ที่เกี่ยวกับเรื่องสัมมาอาชีพเพราะว่ามันชะงักจริงๆเธอ โพสต์เลยประเทศไทยมีผลไม้อะไรบ้างผลไม้ ฟังฉันนะทุกคนนะที่ฟังฉันอยู่นะขอให้ทุกคนทำแบบนี้โพสต์ถึงโพสต์ถึงความสุขทั้งหมด แล้วก็ไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยข่าวเก่าๆอะไรเก่าๆที่มันผ่านมาแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วปล่อยให้มันจบลงไปแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่เรา นะคะมันมันมันเพิ่มการมันเพิ่มการหวาดกลัวแล้วก็มันตอกย้ำ มันไปตอกย้ำเศรษฐกิจด้วยการโพสต์ของเรานี่แหละ มันไปตอกย้ำภาพรวมโธ่ ขี้ฝุ่น เม็ดทรายเม็ดหนึ่งอะเม็ดหนึ่ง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 อะที่เราช่วยกันโพสต์เนี่ยมันหมายถึงทรายคนละเม็ดละเม็ดอะโพสต์เยอะๆอะมันเหมือนถึงทรายกระสอบหนึ่งอะแล้วมันมันเหมือนทรายสักกระสอบหนึ่งอะคนละอันสองอันอะแล้วคนที่แบกหนักคือแผ่นดินไทย ประเทศไทยจะแบกหนักอย่าไปทำ ใช่ไหมเชื่อฉันนะโพสต์ผลไม้มีอะไรเมืองไทยน่าอยู่อะไรวัดอะไรโอ้โหร้านอาหารสตรีทฟู้ดอะไรมันอร่อยยิ้มแย้มแจ่มใสยังไงประเทศไทยเนี่ยเชื่อฉันนะคนละโพสต์ คนละโพสต์ แล้วพอเสร็จปุ๊บต่อไปอ่ะมันจะดีเชื่อไหมมันจะดีมันอยู่ที่ความร่วมมือ ประเทศไทยอ่ะมีหลายอย่างโพสต์อันนี้โพสต์นางงามประเทศไทยมิสแกรนด์ โพสต์กระเทยโพสต์คาบาเล่โพสต์ทิฟฟานี่โพสต์นางสาวไทย โพสต์อย่างนั้นเนี่ยเยอะๆว่าประเทศไทยมันมีดีอะไรบ้างอาหารวัฒนธรรม เสื้อผ้าแฟชั่นการแต่งตัวสวนจตุจักรสวนรถไฟโพสต์หมดเลย โพสต์รถไฟอู้ประเทศไทยฉันมีอย่างงู้นอย่างนี้นะอย่าไปเอาจุดด้อยของของเราเธอรู้ไหมพลังโซเชียลเนี่ยในประเทศไทยมันคือมันเป็นมันเป็นประเทศที่คนเล่นโซเชียลเยอะมาก เยอะบางคนเล่นยี่สิบชั่วโมงต่อวันน่ะ จริงๆเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน มันคือการอะไรหรือเปล่ามันคือการที่เราไปตอกย้ำเศรษฐกิจไทยโดยคนไทย ลองดูบางคนยังโพสต์ไม่หยุดเลยเนี่ย มันควรจะหยุดแล้วตั้งสติโพสต์วันหนึ่งหยุดต้องหยุดแหละ ถูกไหม ฉันไม่โพสต์แล้วนะ ฉันโพสต์รูปเซ็กซี่ฉันละฉันโพสต์รูปตัดผมฉันละไม่สนใจ เพราะจริงๆแล้วมันควรจะหยุดแล้วเราเราควรจะทำให้คนน่ะ อ่า หมด หมดวาระความกลัวตรงนั้นได้แล้วเพราะมันผ่านไปแล้ว แต่ถามว่าระแวงได้ไหมอะไรได้ไหมคือเราไปบอกเขาไม่ได้อะคือณตอนนี้คอนโดเช่ายังแบบทรุดลงมาแบบเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คนที่เคยเช่าคอนโดอยู่บอกคืนสัญญา แล้วแล้วมันมีปัญหาจริงนะเธอนะตอนเนี้ยมันมีปัญหา เสพอย่างเดียวใช่ใช่นะตา เสพแล้วก็ เสพดูแล้วตระหนัก แล้วก็ให้กำลังใจกัน อย่าไปคอมเมนต์อะไรแบบน่ากลัวน่ากลัว อย่าไปคอมเมนต์เธอ บางทีเราไปคอมเมนต์อะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวเนี่ย บางทีมันคือน้ำผึ้งหยดเดียวจริงนะเธอ จริงประเทศไทยนะตอนนี้จะมีมีเรื่องทำร้ายต่างชาติไม่ได้เลยด่าต่างชาติไม่ได้เลย ไม่ได้ห้ามด่าประเทศไหนก็ด่าไม่ได้ บางคนเนี่ยแม่ค้าบางคนน่ะรังเกียจ คนต่างชาติ ประเทศนี้แสดงไม่ดีต่อเขา ไม่ได้เลยนะเธอ คนต่างชาติคนอะไรต่ออะไรอ่ะจะเอาสะดวกจะเอาสบายจะเอาซื้อง่ายขายคล่องทิปเยอะอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่ได้ มันง่ายไป ต่างชาติประเทศนี้อ้อยากหน่อยต่อรองเยอะหน่อยต่อราคาเยอะหน่อย เขาก็คือลูกค้าคนหนึ่ง อย่าไปคิดเยอะ โอ้ยประเทศนี้ไม่เอาหรอกตัวเหม็น เดี๋ยวเขาซื้อของแล้วก็จบ ประเทศนี้ไม่เอาพูดเสียงดังเขามาซื้อเขามาเที่ยวต้องจบเงินแต่ละคนแต่ละคนที่เข้าเธอไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ มันเข้ามากี่ล้านคนเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะนะเอาคนละสามร้อยบาทพอ กินของกินสตรีทฟู้ดซื้อของเอาแค่สามร้อยบาทคือมหาศาลเลยนะในประเทศไทย อย่าหน้าที่ของคนไทยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ปะทะกับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยตรงการยิ้มการให้เกียรติการเป็นมิตรกับเขาอะแค่นั้นถือว่าเป็นการช่วยชาติ จีนมาแนวศูนย์เหรียญ ไม่มีศูนย์เหรียญหรอกหนู พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ออกมากินนู่นกินนี่ซื้อนั่นซื้อนี่ทำเล็บห้วยขวางเนี่ยฉันไปนั่งเนี่ย ฉันไปนั่งห้วยขวางนะร้านทำเล็บอะ เขาบอกว่าได้แต่ได้ลูกค้าได้เงินจากคนจีนคนมันไม่มีศูนย์เหรียญหรอกหนูเขาซื้อของเขาเดินซื้อของเสื้อเขาสวยเสื้อเขาถูกเขาก็ซื้อเดินมาทำเล็บเดินมากินส้มตำข้าวขาหมูกินข้าวกินอาหารทั้งหมดมันไม่มีศูนย์เหรียญหรอก อืม ไม่มีหรอก จริงๆถ้าสมมุติว่านะถ้าสมมุติว่าคนไทยเนี่ย ไม่ไปบวก ค่าอาหารเขาเยอะเหมือนเหมือนแบบว่า อาหารคนไทยแปดสิบอาหารต่างชาติจานเดียวกันทุกอย่างเดียวกันร้อยห้าสิบ มึงจะไปบวกทำไมไม่เข้าใจ คำว่าต่างชาติมันจำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดว่าไม่มีรถแท็กซี่แบบว่ารถแท็กซี่รถวินมอเตอร์ไซค์อ่ะไปตรงนี้คนไทยสถานที่สำคัญไปตรงนี้ยี่สิบบาทต่างชาติมาเอาสามร้อยเขาพูดต่อกันนั่นน่ะมันคือการทำลาย วัฒนธรรมแบบนี้มันควรจะหมดไปเพราะว่ามันคือการทำลายการท่องเที่ยว มันคือเรื่องจริง เราเนี่ยสมชิปฉันพูดจริงๆนะฉันยกตัวอย่างเลยนะยกตัวอย่างเหมือนเหมือนตอนเหมือนจะไปเที่ยวเมืองนอกไปเที่ยวประเทศโอมานเนี่ย เหมือนไปเที่ยวโอมานเนี่ยแท็กซี่กดมิเตอร์ทำอะไรเราไม่ได้ ถามว่ามันมีไหมสมมุติว่าเราจะไปตรงนี้เรารู้มาว่าสองบาท แล้วเขามาเรียกสามบาทมันเป็นเรื่องปกติแต่เราบอกสองบาทโอเคถ้าสามบาทฉันไม่ไปมันจบเขาก็โอเคเขาจะหยวนเขาจะยอมแต่คนไทยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแท็กซี่ทั้งแถบไม่รับคนไทยห้าร้อยคือห้าร้อยเหมือนกันพันคือพันเหมือนกัน มันมันมันเป็นการ มันเป็นการฉันว่ามันเป็นการฉวยโอกาสอะมันก็จะต้องล้างตรงนี้อะเหมือนแท็กซี่ไปจอดอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จำเป็นที่จะต้องเรียกเกินเพราะมันมีเจ้าที่เจ้าถิ่นที่จะต้องเสียค่าจอดรถ มันมีอย่างนี้เธอ เราก็แบบว่าโอ้โห อะไรที่เราทำไม่ได้เราก็ปล่อยผ่านแต่ถ้าอะไรที่เราทำได้ เราทำได้เราช่วยกันได้คนละไม้ละมือ ในการทนุบำรุงนักท่องเที่ยวจริงๆคนบางประเทศมาเนี่ยประเทศจอจานประเทศออดออะไรมาเนี่ยบางทีบางทีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่ค่อย friendly กับเขานะกับคนออดอคนออดอนี่เวลารวยนี่คือรวยมหาศาลนะ จริงๆเขารวยมหาศาลนะคนออดอคนปกคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เป็นคนอ่าวอนอเป็นคนรอเป็นคนอ่าคอมอเป็นคนพอมอมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปอะไรกับเขา จริงๆไม่ค่อยไม่ต้องไปอะไรกับเขา ทุกคนถามบอกว่าทำไมคนต่างอ่าต่างชาติเยอะมาทำงานกันเยอะแยะมากมายเยอะแยะทำไมคนไทยไม่ทำเด็กไทยทำไหมล่ะ แรงงานต่างด้าวเนี่ยแรงงานต่างด้าวเนี่ยบางทีสิบเก้ายี่สิบสิบห้าสิบหกมาขายแรงงานหาเงินกลับบ้านกัน หาเงินกลับบ้านกัน เด็กไทยทำไหมล่ะสิบห้าสิบหกอ่ะไม่มี อยากจะทำอะไรอยากจะซื้อแบรนด์เนมแล้วยี่สิบสิบเก้ายี่สิบเด็กผู้ชายไม่มี รองพื้นเด็กผู้ชายรองพื้นทาปากทำหน้าเกาหลีกันแล้ว ทำตัวเกาหลีหาเงินศัลยกรรมหาเงินโบท็อกต่างด้าวเขาไม่มีเขาทำงานยังไงเขาจะหาเงินให้พ่อแม่เขากินสร้างบ้านให้อยู่หลังเล็กๆสักหลังสักหลังหนึ่งเราไม่เอาเขาแล้วเราจะเอาใครอย่าไปรังเกียจเขา จะพูดให้ฟังว่าตึกใหญ่ๆอ่าตึกใหญ่ๆถนนดีๆที่คนไทยใช้กันหมดอ่ะก็แรงงานต่างชาติทั้งนั้นนะที่คนไทยไม่ทำ จำไว้เลย ฉันเป็นคนเกลียดคนไม่ทำงานมากนะ คนไม่ทำงานเนี่ยมัน ฉันมีความรู้สึกว่า ทำไมไม่ทำเป็นไรไม่ทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมไม่ทำงาน อยู่บ้านเฉยๆทำไมไม่ออกไปทำงาน ทำอะไรก็ได้ งานไม่มีมีงานล้างถ้วยล้างจานรับจ้างก่อสร้างทำไปเลย มันไม่ทำไม่ได้คนน่ะ ไม่ทำแล้วจะทำยังไงคนไม่ทำงาน ถามหน่อยสิ คนไม่ทำงานน่ะ พูดจริงๆนะ คนทำงานก่อสร้างคนทำงานเทศบาลเก็บขยะก่อสร้างอยู่ไซต์งานเป็นลูกจ้างเขากับคนไม่ทำงานฉันว่าคนไม่ทำงานน่ะศักดิ์ศรีน้อยกว่าพวกคนพวกนั้นเยอะ เรื่องจริง เห็นคนทำงานพวกนั้นขายแรงงานเป็นเด็กเสิร์ฟอย่าไปดุอย่าไปอะไรต่ออะไรเขานะเธอต้องให้กำลังใจคนพวกนี้นะ บางคนเด็กเสิร์ฟไปหัวเราะเขา หัวเราะเขาทำไม หัวเราะเขาพูดไม่ชัดเขามาเสิร์ฟเขาพยายามเขาพยายามจะพูดภาษาไทยจะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุ้มค่ากับเจ้านายไปหัวเราะเขาว่าเขาพูดไม่ชัด มึงพูดชัดมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่า ไม่ใช่ อย่าไปดูถูกอย่าไปว่าคนเหล่านี้โดยเด็ดขาดเลยนะคนพวกนี้น่าสงสารมากเด็กเสิร์ฟอะไรต่ออะไรพวกนี้จริงๆเขาน่าสงสารจริงๆเธอ เด็กผู้หญิงมาเธอลองคิดดูนะว่าเด็กผู้หญิงบางคนน่ะมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศอ่ะมานั่งทำงานงอกงอกงอกอ่ะ สายตาก็มีแต่ความหวาดกลัวหน้าที่ก็คือ ทำงานตั้งแต่ ก้นครัวยันมาวิ่งเสิร์ฟข้างนอกเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดอ่ะบางทีอ่ะหวาดกลัวด้วย เราเป็นผู้หญิงมาอยู่อย่างนี้ต้องเจออะไรมั่งทิ้งบ้านทิ้งเรือนมา ทำงานขยันหมั่นเพียร กูให้ติปทุกให้ติปทุกคนเธอรู้ไหมไปนั่งกินข้าวบางทีค่าข้าวสามร้อยสองสามร้อยนะเด็กเสิร์ฟผู้หญิงเด็กปอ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 วิ่งมาดูห้าคนกูให้ห้าร้อยมากกว่าค่าข้าวอีก มันคือการทำบุญทำทานมันคือการให้ซึ่ง ซึ่งดีกว่าการไป ให้วัดบางวัดนะ พูดจริงๆวัดบางวัดมีเงินพันล้าน วัดบางวัดอะพระทำตัวไม่ดีก็มี ถูกไหม ให้อย่างเงี้ย ให้ทานให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ให้เลยก็ ถ้าใครไม่ให้เลยไปเจอเด็กพวกเนี้ยให้ความเมตตา จริงๆให้ความเมตตากับเขา มันพอ เราไม่มีเงินหรือเรามีเงินน้อยให้เขาให้ทิปเขาให้ความเมตตายิ้มแย้มแจ่มใสบางคนเข้าไปกินน่ะเรียกเด็กจนโอ้โหเด็กช้าก็ด่าเด็กบางทีเด็กแม่งวิ่งไม่ไม่ได้กินข้าวไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวเลยเด็กเสิร์ฟบางคนน่ะรู้ไหมเก็บจานเข้าไปไว้หลังบ้านน่ะความหิวทำงานหนักอ่ะยังไม่ถึงเวลากินน่ะที่กินข้าวในจานที่ที่ที่คนกินเหลือไว้กิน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 น้ำรีบล้างมงล้างมือวิ่งออกมาทำงานต่อนะสงสารตาย จริงๆ ต้องมาให้ความปราณีกับคนความเมตตาความปราณีมันจะทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุข เธอรู้ไหมบางทีเราเมตตาเขาเราอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเหมือนต้นไม้แห้งๆต้นหนึ่งอะที่กำลังจะโตแล้วเราเอาน้ำไปลด นะลดน้ำให้เขาแค่รอยยิ้มแค่นั้นเนี่ยมันแบบ มันมีความสุขมันจะหายเหนื่อยคนพวกเนี้ยน่ารักจะตาย ทำไมแม่ต้องหยอดตากูตาแห้งป้องกันไว้ เจอแสงอย่างเงี้ยตาแห้งป้องหมอบอกให้ป้องกันแต่จริงๆก็หยอดไว้ไม่เป็นไรเป็นตาแห้ง